เข้าสู่โหมดการเมืองนะครับตอนนี้ต้องหาเสียงกันในทุกจังหวัดครับแม้เป็นจังหวัดซึ่งไม่มีโอกาสที่จะชนะอย่างจังหวัดบุรีรัมย์พรรคประชาชนตอนนี้เนี่ยเจออุปสรรคหลายอย่างนะครับทั้งกระแสที่ไม่ได้เข้าข้างขณะเดียวกันบ้านใหญ่เขาก็รวมพลังกันแน่นวันนี้ลงหาเสียงที่บุรีรัมย์ก็ต้องบอกว่าเป็นถิ่นของเนวินแต่ธนาธรไปก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันไหมนะครับเพราะว่ามีข่าวว่าเขาก็เคยคุยกันเหมือนกันตั้งแต่การโหวตให้กับคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแต่การลงรอบนี้ฮะเป็นการแข่งขันแล้วไม่ว่าจะเคยคุยกันมาหรือไม่ก็ต้องคาดหวังชัยชนะพรรคส้มเนี่ยตามหลังเขาอยู่หลายช่วงตัวเพราะว่าบุรีรัมย์เท่ากับพรรคภูมิใจไทยนะครับวันนี้คุณธนาธรเนี่ยไปหาเสียงครับช่วยผู้สมัครเนี่ยนะฮะสสของพรรคประชาชนคุณทวีศักดิ์ทักษิณนะครับ คุณทวีศักดิ์นามสกุลทักษิณนะฮะซึ่งไปกันที่เทศบาลเมืองนางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์คุณธนาธรเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคขึ้นปราศัยบอกการเลือกตั้งครั้งที่แล้วหลายคนเสียใจมากกาแล้วพิธาไม่ได้เป็นนายกพรรคก้าวไกลไม่ได้ตั้งรัฐบาลทุกคนเสียใจคิดว่าเป็นโอกาสทำให้ประเทศดีขึ้นแท้ๆแต่ความสำคัญในการเลือกตั้งวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้จะเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกในรอบ 15 ปีที่เสียงประชาชนนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลได้จริงเพราะไม่มีสวแล้ว คุณธนาธรเนี่ยพูดแซวตัวเองเลยนะฮะว่ามีหลายคนเนี่ยตั้งคำถามว่าเลือกพรรคประชาชนกลัวเดี๋ยวพรรคส้มจะไปกาให้หนูเป็นนายกหรือเปล่ากาส้มมันจะได้หนูอ่ะคุณธนาธรบอกรอบนี้ไม่มีอีกแล้วกาส้มและได้หนูไม่มีอีกแล้วครับ
อย่าไปเชื่อข่าวลวง อย่าไปเชื่อข้อความเท็จนี้ เขาต้องการทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนสับสน ยืนยันกันอีกครั้งไม่จริง หัวหน้าพรรคของเราคุณณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิพูดเรื่องนี้ไปหลายครั้งแล้ว ดังนั้นยืนยันกันอีกครั้งว่าไม่จริงนะครับ ฝากส่งข้อความของผมให้กับเพื่อนๆญาติมิตรของทุกท่านด้วย ว่าเลือกพรรคประชาชน กาพิเพชรของเรา หัวหน้าพรรคของเราเป็นนายกรัฐมนตรีครับ จะได้ไม่สับสนกัน
ขณะเดียวกันบอกว่าการเลือกตั้งเมื่อปี 66 เขาบอกว่าพรรคแบบนี้เป็นได้แค่พรรคทางเลือกไม่สามารถเป็นพรรคใหญ่ได้แต่เราก็เป็นไปได้ขณะเดียวกันรอบนี้ฮะพรรคประชาชนไม่ใช่พรรคทางเลือกแต่เราเป็นพรรคหลักเป็นพรรคอันดับหนึ่งของประเทศไทย เลือกตั้งรอบนี้เขาก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่ธนาธรพูดมาพรรคประชาชนไม่มีทางเป็นรัฐบาลแต่มันขึ้นอยู่กับประชาชน จากนั้นคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับพร้อมด้วยผู้สมัครสสในจังหวัดบุรีรัมย์ของพรรคประชาชนก็ขึ้นรถปราศัยตามตลาดสดในเขตเทศบาลเมืองนางรองขอคะแนนจากพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนที่มาจับจ่ายซื้อสินค้าในตลาดสดนะครับซึ่งเจ้าของพื้นที่เดิมเนี่ยก็เป็นพรรคภูมิใจไทยอยู่แล้ว ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ได้พยายามดูบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักในบางจุดครับ แต่หลังจากคุณธนาธรนะฮะไปหาเสียงตามตลาดแล้วเนี่ยหมายกำหนดการที่ให้สื่อ เขาบอกว่า 10 โมงถึง 11 โมงมีจุดนัดพบผู้สมัครผู้สนับสนุนหน้าโรงแรมเทพนคร พอ 11 โมงถึง 11:45 จะแจกแผ่นพับจากจุดลูกชิ้นยืนกินแต่ปรากฏว่า นายธนาธรเนี่ยเดินทางมาถึงสถานีรถไฟซึ่งเป็นจุดจำหน่ายลูกชิ้นแล้ว คุณธนาธรไม่เดินไปที่ลานขายลูกชิ้นนะฮะ เพียงแค่ลงจากรถมาพบปะกับผู้สมัครไม่กี่คน เมื่อถามว่ากระแสข่าวว่าพรรคส้มไม่เอาพรรคแดงไม่เอาพรรคน้ำเงินนั่นจริงไหม คุณธนาธรบอกเรื่องนี้ผมตอบไปแล้วให้หัวหน้าพรรคเป็นคนตัดสินใจผมเป็นแค่ผู้ช่วยหาเสียง พอให้สัมภาษณ์เสร็จคุณธนาธรไม่เดินไปลานลูกชิ้นยืนกินเลยนะฮะ ยกเลิกอันนี้คือรายงานข่าวจากนักข่าวนะบอกว่ายกเลิกภารกิจที่จะเดินตามตลาดและในตัวเมืองหมดเลย แหล่งข่าวบอกน่าจะมีคนของพรรคประชาชนเข้าไปสำรวจตลาดมาแล้ว แล้วมองดูว่าจะมีกลุ่มคนเนี่ยถามคำถามที่ไม่พึงประสงค์และจะเป็นประเด็น อย่างคำถามเรื่องมาตรา 112 แล้วก็เรื่องของทหารก็เลยเปลี่ยนแผนอย่างกระทันหัน แต่เปลี่ยนแผนเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนไกล สรุปก็ไปปราศัยอีกที่หนึ่งคุณผู้ชม แล้วรอบนี้ที่ไปปราศัยเนี่ยนะครับก็พูดถึงความได้เปรียบในจำนวนสสปาร์ตี้ลิสต์ คือเขาบอกรอบที่แล้วเนี่ย พรรคประชาชนพรรคก้าวไกลได้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์มาเป็นอันดับหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหลืออีกนิดเดียว รอบนี้ขอกาให้2ใบเลยได้ไหมรอบที่แล้วอาจจะกาให้แค่ปาร์ตี้ลิสต์แต่รอบนี้ขอทั้งพรรคทั้งเขตเลย เพื่อส่งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิไปเป็นนายกรัฐมนตรีครับ
ด้วยกัน ท่านเคยสนับสนุนพวกเรามาแล้วในปี 66 ในบัตรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลณวันนั้นเป็นอันดับหนึ่งของบุรีรัมย์ ขออีกครึ่งเดียว ขออีกหนึ่งใบ คราวนี้ขอสองใบ ปันใจไม่ได้ ส้มครึ่งใบไม่พอขอส้มสองใบ ประชาชนทั้งบุรีรัมย์ครับส่งทนายน้อยเป็นสสครับ และทนายน็อตจะเป็นปากเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนลำบากถูกเอารัดเอาเปรียบในสภา และทนายน็อตจะไปยกมือให้หัวหน้าของเราให้หัวหน้าพรรคของเราหัวหน้าเทคณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อจัดตั้งรัฐบาลประชาชนครับ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยนะครับสอบถามชาวบ้านในจังหวัดบุรีรัมย์อย่างคุณลุงประเวศพวงพัฒนธาดาอายุ 70 ปีเป็นเกษตรกรบอกว่าตอนนี้อยากเห็นพรรคการเมืองที่ไม่ใช้เงินในการเลือกตั้งไม่ใช้เงินมาหาเสียงเพราะถ้าลงทุนมากเขาก็หวังจะไปเอาคืนมากลุงบอกมันเป็นไปไม่ได้เลยที่คนมีเงินมหาศาลที่ไหนจะเอามาให้ฟรีๆสุดท้ายเขาก็ไปโกงกินกันก็เลยอยากได้คนเนี่ยที่เข้ามาแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันจริงๆนอกจากนั้นอยากได้นายกรัฐมนตรีที่จะมาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจแก้ปัญหาให้ชาวบ้านอย่างตรงจุดด้วยครับ
ได้นายกที่เขามาแก้ปัญหาบ้านเรา ปัญหาบ้านเรามันมีมานานแล้ว มันก็แก้ยาก นายกจะต้องมี วิสัยทัศน์ที่กว้างไกลก้าวหน้า มองไม่ใช่เฉพาะบ้านเราต้องมองเห็น ทั่วโลกครับ จะต้องเป็นนายกของคนรุ่นใหม่ คนที่มองเห็นอนาคต นะครับ เข้าใจปัญหาชาวบ้าน แล้วก็มาแก้ปัญหาชาวบ้านได้ ก็ให้แก้ปัญหาเศรษฐกิจ นะครับ แล้วก็แก้ปัญหาพวกเกี่ยวกับเทคโนโลยี ปัญหาหลาย ๆ อย่างในด้านพลังงานแบบนี้ ก็ ให้สะอาด ให้พลังงานสะอาด แล้วก็คอร์รัปชัน นะครับคอร์รัปชันปัญหาคอร์รัปชันให้มาแก้ จริงๆจังๆนะครับ ไม่ใช่ปากว่าตาขยิบหรือว่า
นี่นะฮะก็เป็นเสียงสะท้อนของประชาชนว่าก็มีหลายส่วนเหมือนกันนะที่อยากได้นายกของคนรุ่นใหม่อยากให้แก้ปัญหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันนะฮะซึ่งในพื้นที่เนี่ยก็พูดถึงกันหลายจุดเหมือนกันนะที่จะต้องเข้าไปสอดส่องปัดกวาดแล้วก็ดูแลขณะเดียวกันคุณผู้ชมต้องบอกว่าพื้นที่นี้ไม่ใช่โจทย์ที่ง่ายเลยสำหรับพรรคประชาชนนะฮะเพราะเจ้าของพื้นที่เขาเหนียวแน่นมากๆครับเป็นถิ่นของครูใหญ่เนวินนะฮะซึ่งเป็นครูใหญ่พรรคภูมิใจไทยครับเมืองหลวงของพรรค คุณเนวินชิดชอบเพียรพยายามปั้นเมืองรองให้โดดเด่นเท่าเมืองหลักจนได้รับความไว้วางใจจากบุรีรัมย์กว่าสส10ที่นั่ง ในจังหวัด เมื่อสมัยที่แล้ว แม้คุณธนาธรผู้นำจิตวิญญาณพรรคส้มนะฮะหมายมั่นอยากจะเจาะให้ได้สักหนึ่งเขต ซึ่งเขาบอกว่า1เขตก็ยังดีนะ ยังนับเป็นเป้าหมายที่ยากยิ่งกว่ายากครับเพราะผู้สมัครของภูมิใจไทยเขาก็ไม่ธรรมดาแล้วเขาลงเต็มที่ อย่างเช่นทัพใหญ่ของภูมิใจไทย นำโดยครูโสพลสารัม อดีตรองนายกและรัฐมนตรีหลายสมัยโอ้โหคุณผู้ชมดูเวทีปราศัยสิเขาจัดที่หนองขมานวิทยาคมนะจังหวัดบุรีรัมย์ ชาวบ้านที่แห่มาฟังเนี่ยนับพันนะ นี่สะท้อนความเป็นเจ้าถิ่นพรรคอื่นก็ยากที่จะเจาะได้ นอกจากนั้นศักดิ์ศรีของครูใหญ่เนวินรอบนี้ถึงขั้นปั้นหลานสาวณัฐธิดาเล็กอุดากรลงสนามแทนลูกชายชัยชนกปักธงเขต2นะครับคุณพลอยณัฐธิดาเป็นลูกสาวของภูสิทธิ์เล็กอุดากรนะฮะคุณพลอยณัฐธิดาเนี่ยเป็นลูกสาวของคุณภูสิทธิ์ซึ่งคุณพลอยเนี่ยเป็นนายกอบจ.บุรีรัมย์นะ มีศักดิ์เป็นหลานสาวคุณเนวินชิดชอบนะฮะ ความสำคัญของเขตเลือกตั้งที่2เนี่ยต้องกางแผนที่ดูครับจึงจะรู้ว่าเป็นพื้นที่7ตำบลของอำเภอเมืองบุรีรัมย์มีตำบลเสม็ดตำบลอีสานเป็นที่ตั้งของอาณาจักรธุรกิจตระกูลชิดชอบโรงโม่หินศิลาชัยสนามฟุตบอลสนามแข่งรถช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต เหนืออื่นใดคือตำบลเสม็ดและตำบลอีสานเนี่ยอยู่ในพื้นที่เจ้าปัญหาคือเขากระโดงด้วย ซึ่งเขากระโดงก็เป็นจุดอ่อนของค่ายน้ำเงินนะครับทำให้พรรคคู่แข่งหยิบฉวยเอาเรื่องนี้มาใช้หาเสียงด้วย ผู้สมัครสสบุรีรัมย์ค่ายน้ำเงินเนี่ยนะครับ8เขตเป็นคนหน้าเดิม ยกเว้นเขตเลือกตั้งที่2ที่ส่งหลานสาวของคุณเนวินลง แล้วก็เขตเลือกตั้งที่4ส่งคุณรังสิกรที่มาตรึกะ นะฮะส่งลูกชายอย่างคุณชนกันลงสนามแทนแต่ก็ไม่ทิ้งจากเดิมเท่าไหร่นะครับนี่คือความยากของพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์